ร้านเนื้อย่างแบบว่าเป็นแนวซี่โครง ซึ่งตอนแรกนึกจะแบบมีเมนูหลากหลายก็คืออันนี้เขาคงแบบว่า เน้นเป็นเฉพาะอย่างๆอันนี้ก็จะเป็นซี่โครงอย่างเดียวเพียวๆจะเป็นซี่โครงสดกับซี่โครงหมักมีสองแบบให้เลือกเท่านั้น ที่หนึ่งจะราคา 12,000 วอน 12,000 วอนก็ตกประมาณ360แต่ละวันน้ำจิ้มไม่ค่อยจะคุ้นตาเลยนะ อันนี้ก็น่าจะอันที่กินกับไอ้พวกหมูเย็นๆอ่ะ แล้วก็อันนี้ กลิ่นนี่มาเลยพริกไทยกับน่าจะเป็นพริกไทยกับเกลือ ชิม พริกไทยเกลือ พริกที่นี่แม่ง feel มันแบบมันไม่ได้เผ็ดมากแต่มันจะแบบมันจะกรอบสัสๆอ่ะที่นี่เขาเน้นผักกรอบๆไว้กินคู่กับไอ้พวกเนี้ย โอเค เขาจัดการย่างให้แล้ว อ๋อลงทั้งก้อนอย่างนี้เลย อันนี้คือน่าจะเป็นสำหรับสองที่แล้วใช่ปะ เรามารอเนื้อสุกดีป่ะ
ดูลายมันดิ ดีจัง
สวยงามอ่ะมาที่นี่เราเพิ่งได้กินเนื้อมือแรกคือมือนี้นะ อีกอันนึงเป็นเนื้อหมัก จากสดๆอย่างเงี้ยหมักจนกลายเป็นสีอย่างเงี้ย มันน่าจะซึมเข้าไปข้างในหมดแล้วใช่ไหม
มีกลิ่นปะ
น่าจะแบบเจ้มจนเจ้มจน มีกลิ่นมันไม่ได้หมักสไตล์ไทยอยู่แล้วไม่รู้ว่าใส่อะไรบ้างแต่หอม หอมเลย โอเค โอ้สีสวยไปย่างแป๊บเดียวสีสวยเลยในหนังเขาห่อคือย่างเสร็จปุ๊บเอาผัก <coughs> วางบนมือแล้วก็ไอ้นั่นน่ะ มาลองบนผักอีกทีแล้วค่อยใส่เนื้อเพราะไม่งั้นแม่งร้อน เขาเลยต้องเอาเนี้ยมาไว้อีกชั้นหนึ่ง น่าจะเป็นหัวไชเท้าเรากินแบบแดงๆเลยได้ไหม
แล้วแต่ใจ
แล้วแต่ใจจัดให้ อย่าให้แม่เห็นนะเดี๋ยวแม่ด่า <laughs> กิมจิอร่อยตามมาตรฐานจะมาเปรี้ยวเล็กๆใสๆแล้วก็มีเผ็ดบางร้านก็จะแบบเปรี้ยวบางร้านก็จะออกเค็มแล้วแต่ร้านแล้วแต่สไตล์แต่จะมีรสเผ็ด ชัวร์ๆซึ่งเราคิดว่าก่อนเรามาเราคิดว่ามันคงจืดๆเปรี้ยวๆอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะพอได้มาลองกินจริงมันมีรสเผ็ด อาหารเขาก็พอพวกมีรสเผ็ดก็ค่อนข้างจะแบบมีเผ็ดระดับหนึ่งแต่จะเป็นแนวแบบไม่ใช่เผ็ดแบบไทยไม่ใช่เผ็ดแบบ แต่จะเป็นแบบเผ็ดแบบร้อนลึกๆข้างใน กินได้เลยปะ
กินเลย
เนื้อคำแรกในเกาหลี อืม อืม หอม
สั่นเลยเนี่ยหิว
หอมมาก หั่นเลย หอมสัตว์หอมทะลุแบบพวกเครื่องเคียงที่เรากินผสมเข้าไปอะ ทะลุทะลวงอะ ขอชิมเนื้อแบบ เหมือนคนเสพเนื้อ เฮ้ยไม่ใช่เนื้อท่านนะ มันนุ่ม เนื้อซี่โครงมันรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าเนื้อซี่โครงมันนุ่มอยู่แล้วมันแบบ เด้ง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 เลยดิ ตัวเนื้อเนี่ยถ้าแบบไม่จิ้มไม่อะไรก็มันเป็นกลิ่นมีกลิ่นเนื้อคล้ายๆเนื้อพี่หนุ่มที่เรากินอ่ะ มัน feel นั้นหวานน้ำเนื้อแบบไม่ใช่หวานเจี๊ยบมันเป็นหวานน้ำเนื้อแบบธรรมชาติกลมกล่อม นี่ถ้าโดนตรงติดมันนะ ตายได้เลย จิ้มเกลือพริกไทยแต่ที่นี่ส่วนใหญ่เขาจะเป็นพริกไทยขาวอาจจะหอมไม่เท่าแบบพริกไทยดำ พอโดนเกลือแม่งดึงความหวานออกมา จิ้มแล้วอร่อยขึ้นมากเลย แค่เกลือกับพริกไทยนะ มันแบบ มันเหมือนแบบเนื้อมันหลั่งสารความหวานออกมา เยี่ยมไปเลย เชี่ยเนื้อสวยมาก
เรามาลอง เนื้อกันดีกว่า เมื่อกี้พี่เจดกินไปมือสั่นเลย ไม่ไหว อืมหอมมากหอมมากหอมมาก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 คือแล้วเนื้อเขาไม่ได้หมักอะไรเลยอ่ะคือเขาซีลมาแบบอย่างดีเลยแล้วดูจากลายเนื้อตอนแรกคือมันฉ่ำมากไม่ใช่แบบว่าเหมือนเนื้อฉีกหรืออะไรเลยอ่ะคือแบบเป็นลายมันที่แบบกำลังดี อืม อืม น้ำตาจะไหล จริงๆไม่ได้ over acting เลยเฮียอร่อยจริง
เอ มีแสง
อร่อยเหรอ
มีแสง เออ นี่เรามาเจอแบบว่าหมักๆดีกว่า ซี่โครงหมัก เพียวกันนะ กลิ่นต่างชัดเจน อันนี้หวาน หวานเลยหวานแบบ ทั้งรสเนื้อและรสน้ำที่หมักแล้วมันหอมเพิ่มขึ้นหอมแบบมันต้องเป็นซีอิ๊วอะไรสักอย่างแต่มันหอม กลมกล่อมอันนี้แทบจะไม่ต้องจิ้มเลยนะกินเพียวได้เลย ไม่ต้องจิ้ม แล้วยิ่งแบบว่าถ้าเกิดเป็นคนชอบกินเนื้อแบบว่า มีเดียมมีเดียมหน่อย มันจะเป็นอะไรที่ work มากเพราะว่ามันจะนุ่มสัสๆแม่ยาดานะ <laughs> ฉ่ำ ฉ่ำ หวานฉ่ำท่วมปาก ดีอ่ะ ต้องมาลองให้ได้ ร้านอยู่ที่ไหนวะ ร้านอยู่ที่ยอนนัมโด ซึ่งใครมาไม่ถูกก็ ให้เปิด Google เอาเดี๋ยวเราจะขึ้นชื่อร้านให้
ชื่อร้านว่าอะไร
<laughs> ฮงชนคาบิ คำสมิดา
นี่อันนี้ damage สัตว์
I'm sick of you hanging around. I'm sick of lies spread all over town. This time you won't get far. Now I know who you really are.
เฮ้ย
You're the chick who messed with my head. Ain't the one who
กินแล้วนะ โอ้เหี้ยหอมสัส
หอมหอมมาก
อืม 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 โคตรชีสหอมมากหอมมาก หน้ามันไม่มีอะไรนะแต่แบบชีสมันดีมากเหมาะสำหรับคุณผู้หญิง
You can take your talk and just walk away. Here and there with all your great plans. Up and down,
อัน นี้เป็นช้อนของเขานะฮะ ช้อน แม็กปงแม็กปงอันนี้จานแม็กปงมันเป็นเขาบอกว่าเป็นเหมือนก๋วยเตี๋ยวแล้วแบบ มันเป็นคล้ายๆจำปงแต่คือเป็นเส้นแบบว่ามาคลุกกับน้ำเหมือนคาโบนาร่าอะไรเงี้ยครีมครีมแล้วมีชีส เหมือนในซีรีส์ NetEase เลยเห็นแบบหอยดำๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ไปถึงเปลือกดำๆ
ก็ยังไม่มีใครว่าอะไร
<laughs> ควันขโมง
เนี่ยเราเจ็บอ่ะ
โคตรข้นเลยอ่ะ ชิม เส้นหอมไข่ ร้อนชิบหาย เข้มข้นมาก มีแอบเผ็ดนิดๆมันมีโรยพริกนิดหน่อย อร่อยโอ้โหเข้มข้น ดีกับลิ้นมากเลย
ดีกับลิ้นยังไง
ละมุนน่ะละมุนน่ะ อันนี้มันจะมีทั้ง กุ้งทั้งหอย มีเห็ด โอ้ยอันนี้ดีมากโนน่าจะชอบ
อร่อยนะ
แต่ชิมอัน original ดีกว่าจำปง นี่จัมปงออกแนวน้ำใสๆอันนี้ original ของที่นี่เลยเพราะว่าเป็นร้านชื่อดัง ร้านบงชิมเป็นร้านชื่อดัง
อยู่ที่ชินชอน
กุ้งหนึ่งตัวถ้วน
คอนเทนเนอร์ โอ้ยพี่ลูกกินเหมือนคนเกาหลีเลยอ่ะ
อ๋อ
แบบไม่อยู่เนี่ย
มันจะเผ็ดมาทีหลังนะ
ขอซอสเพิ่มได้ไหม
มันจะเผ็ดแบบเผ็ดลึกๆเผ็ดร้อน แต่มันจะไม่ใสเท่าแบบกินที่ไทยอ่ะที่เรากินที่ไทยมันจะรู้สึกแบบใสๆแล้วค่อยไม่เผ็ดแต่ชอบเส้นมากเส้นเหนียวนุ่ม เหนียวนุ่มสัสๆเหนียวนุ่มแบบดีอ่ะ แต่ปัญหาตอนนี้คือ จะกินหมดไหมเนี่ยเทียบกับหน้าดีกว่าไอ้ชามเนี้ย นี่มันเล็กแล้วนะชามเล็กแล้วนะ โอเคกินได้ประมาณ8 คนน่ะ <laughs> จริงๆแล้ว
Without a doubt. I'm sick of all the things that you say. You can take your talk and just walk away.
คือเขา อบให้สดๆเลยนะ ถามเขา how much เขาตอบมา 15,000 สวัสดีครับนั่นแหละตัวละ 15,000 10,000 15,000 วอนประมาณ410 บาท บอกตรงๆว่าเกิดมาไม่เคยกิน lobster มาก่อน นี่ครั้งแรก มีซอสแดงๆด้วยคืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ ขอบคุณครับ ชีสนะครับชีสนะครับ กลิ่นกุ้งชัดมาก ใช่ เค็มๆหวานๆตัวชีสตัวเนย เขามีการราดซอสก่อนที่จะเป็นโปะด้วยชีสกับเนยด้วย ซอสแดงๆมีรสเผ็ดเล็กๆแล้วก็มีหอมหวานข้าวโพด ก็ถือว่าอร่อยดี เป็นการเปิดประสบการณ์ กินกุ้งล็อบสเตอร์ครั้งแรกในชีวิต แพงไหมมันก็น่าจะตามราคาเนอะ เราไม่รู้ที่อื่นเท่าไหร่แต่ เราว่าเราโอเคกับราคาหรือเปล่าไม่โอเคหรอก <laughs> รออะไรอ่ะ
ไอติมสูง
เขาเรียกว่าอะไร
ไอศครีม
มันเป็นไอติมสูง32 เซนเลยเหรอวะ เกือบไม่ได้แดกแล้วมึง เดินไปเลย
ถูกต้อง
ไง
อร่อย
ยาวแสบ กินไม่ให้หมดอ่ะ แต่แนว
Without a doubt.
แล้วมาสี่คนคือแม่งมาแบบ ใหญ่สัตว์ อยากให้เห็นปริมาณ เรียกว่า
เรียกว่าหน้าเขาแล้วก็
หนึ่งข้อศอก
กระทะหนึ่งอะ
<laughs> กระทะหนึ่งอะ มาสองคนก็ต้องใส่สั่งไซส์สองคนมาสี่คนจะสั่งไซส์สองคนไม่ได้ต้องสั่งเป็นไซส์ของสี่คนซึ่งเลย ใหญ่เท่านี้ <laughs> เครื่องเคียงตั้งไว้พร้อมกิมจิเจ้าประจำแล้วแต่ละร้านก็จะมีอย่างอื่นแยกกันจะไม่ว่าจะเป็นแตงกวาดองหรือจะเป็น หัวไชเท้า แต่ร้านนี้แบบมีซุปมาด้วย ไม่เคยกิน โอ้ โหโคตรดึงอ่ะ
สั่น
หอม ขอชิมกันนะเขิน
เผ็ดหน่อย
โอ้ เส้นแบบดีมาก ในเรื่องของเส้นอ่ะมันมีความแตกต่างเลยนี่มันเป็นเส้นแบบเหมือนวุ้นเส้นแต่เป็นเส้นแบนๆใหญ่ๆแล้วมันเหนียวนุ่มมากเรื่องไก่เรื่องอะไรพวกนี้ให้ชิ้นแบบใหญ่เต็มคำแล้วก็แบบเหนียวนุ่มไก่แบบเป็นแบบติดหนังมากหน่อยๆคือมันไม่ใช่ไก่แบบน่าจะไม่ใช่อกไม่ใช่แบบ feel ที่มันกระด้างกระด้างอ่ะ ทุกอย่างมันหอมลงตัวผักยังกรอบๆอยู่แบบไม่ใช่แบบว่าผัดมาแบบว่านิ่มแล้วอ่ะทุกอย่างยังดูกรอบดูแบบใหม่ดูแบบ fresh กินแล้วแบบโอเคอ่ะมันมีความเผ็ดเล็กๆจากพริก ที่ได้มา เยี่ยม ชอบเลย
เอานมเข้าไปด้วย มันต้องดังขนาดนั้นใช่ไหม
เนี่ย อร่อย ร้านนี้เปิด24 ชั่วโมงซึ่งอยู่ใกล้ที่พักเราแบบ สบายละ คือมาดูซุปแบบร้อนๆอย่างเงี้ย สบาย เมื่อกี้ก็ไปผับ NB2 มาที่เขา recommend ซึ่งฮิปฮอป จากเข้าไปแบบว่าหญิงตูม ไอ้เหี้ยเจอกระดอนล้วนๆ <laughs> โอเคอยู่อันนี้เขาบริการดีมากนะดูดิ ได้ซุปได้กิมจิได้อะไรมาเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็เหลือแค่อาวุธของเราเป็น ตะเกียบอยู่ไหน อ๋อ ที่นี่เขาจะมีโต๊ะแบบเหมือนโต๊ะโดเรมอนโต๊ะพิเศษคือ เรารอช้อนกับตะเกียบตั้งนานใช่ไหม คือเขามีอยู่เป็นเก๊ะ เราก็แค่หยิบออกมาแค่นี้จบ ซึ่งเราไม่รู้ไง ซึ่งสโนว์เมื่อกี้เขาจำได้จากร้านเก่าร้าน หมูสามชั้น โอเคนี่เราก็ได้อาวุธแล้วตอนนี้เป็นซุปเนื้อ อาจุมม่าเขาบอกว่าเป็นซุปเนื้อคือร้านนี้ไม่มีเมนูอังกฤษ เราจิ้มมั่ว เปื่อยสัตว์น่าจะมีวุ้นเส้นด้วยใช่ปะ น่าจะเป็นวุ้นเส้นด้วย โอ้ โอ้ยหวาน ไม่ใช่หวานแบบน้ำตาลหวานแบบ ธรรมชาติหวานแบบกลมกล่อมอ่ะ น่าจะเป็นแบบซุปกระดูกเนื้อกระดูกหมูแต่ตอนนี้มันเป็นเนื้อน่าจะเป็นกระดูกเนื้อกระดูกวัว มันหอมมาก แล้วมัน หวานเป็นธรรมชาติอ่ะ โอ้ ตื่น ชิมเนื้อดีกว่า น่าจะเป่านานหน่อย เหมือนต้มมาประมาณ1,000 องศา <laughs> ร้อนสัส สดชื่นมาก มันจะใสก่อนแล้วค่อยแบบมีรส กลมกล่อมตามมาใสๆแต่โอเคชอบตื่นเฟรชเวลาตีสองตีสามเนี้ย เยี่ยม ดิบๆเลย นี่เราคำ ชิมเปล่าๆก่อน น้ำมันงาหอมมาก ชิมนะ หวาน ไม่แน่ใจว่าหวานจากอะไร ก็อย่างเราเคยกินตอนแรกครั้งแรกเรากลัวว่ามันจะแบบว่าคาวเนื้ออะไรอย่างเงี้ยไหมเราสังเกตมาหลายทีแล้วแบบพอเรากินเนื้อแบบแดงๆหรือเนื้อดิบอ่ะมันไม่คาวเลยนะ มันดีมากเลยอ่ะ ยิ่งแบบว่าทางนี้เขาแบบ ใช้แบบว่า น้ำมันงา มันแบบกลบกลิ่นแบบเนื้อซึ่งปกติเราคิดว่ามันไม่มีอยู่แล้วอ่ะ เราคิดว่ามันโอเคเลยอ่ะ อ๋อ สุดจริงจริง ยิ่งอากาศหนาวๆเจออย่างเงี้ย มันทำให้แบบ มีพลังอ่ะ พร้อมที่จะเดินหาอะไรกินต่อได้ ตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่ง เรากำลังไปหาร้านเนื้อย่างที่เปิด24 ชั่วโมง ทั้งที่เราเพิ่งจะอิ่มมาสักพักนึงนะ อร่อยอย่างกับวัวกระทิง อ้าว ไอ้ร้านปิดอดกินอะกูไม่ว่าตอนนี้กูปวดขี้ <laughs> โอ้ร้านนี้เปิดเพลงดี
เพลงใครเพลงใคร
AOA โอ้โห เอาชื่อเต็มไหมชื่อเต็มไหม
ชื่อเพลงอะไร
เอ็กคิวมี อันนี้ก็น่าสน อันนี้ก็มีทั้งหมูย่าง มีเนื้อเปล่าวะ เฮ้ยมีเนื้อเปล่าวะ
มีบีฟนั่นไงบีฟ
โอเค จัดไปเราได้ร้านแล้วตัดสินใจจากรูปหน้าร้าน <laughs> เนี่ยไก่ไก่เราไปจัดการแล้วนะฮะ
ไก่ไก่อะ
ไก่เราชื่อไก่แล้วก็เลยต้องเรียกว่าไก่ไก่ ตอนนี้เจ้าของเป็นแบบว่าแทบทุกร้านนะแบบถ้าเกิดเป็นพวกร้านย่างๆปิ้งๆ เจ้าของร้านเขาจะมาจัดการให้เองเลย อันนี้ไก่ไก่ของเราก็เป็นคนย่างให้ฮะ ไก่ไก่
ไก่ไก่อะไก่ไก่
ใกล้
น้ำสลัดเป็นอะไรก็ไม่รู้ชิมดีฝ่า
น้ำมันงา
ใช่เปล่า
แอนเดอร์งา ลอง
มันดูแบบมีความเผ็ดอะน้ำสลัดเขาอะ หอมน้ำมันงาแบบที่ไก่ไก่บอกแต่มันมีความเผ็ดไง เปรี้ยวๆหวานๆ โอ้ทริปเนี้ยที่เกาหลีอะติดใจมาก พริกไทยกับเกลือ แต่อันนี้จะมีน้ำมันงาด้วยจะต่างกับเมื่อเช้าหน่อย ก็คือเหมือนร้านแรกที่เรากิน เกลือพริกไทยน้ำมันงา ลงตัวสุดๆช่วยดึงรสชาติความหวานของเนื้อ ให้ออกมาเป็นธรรมชาติที่สุด โคชูจัง ก็ ที่ร้านที่ไทยก็เห็นกันบ่อยๆอยู่โคชูจัง ไว้จิ้มก็ได้ไว้ผสมน้ำจิ้มอีกทีหรือจะไปคลุกข้าวหรือจะที่อะไรก็แล้วแต่ชอบขอโทษครับหรืออะไรอะไรก็แล้วแต่ชอบ เป็นซุปที่
อันนี้เป็นจิม
service มาให้
นี่คือเหมือนกิมจิจิเกแต่เป็นเต้าหู้
คล้ายๆซุปเต้าเจี้ยวแต่แบบว่ามีรสเผ็ดแบบกิมจิหอม ชิม เหมือนมีติดกระดูกเลยหน่อยปะ
ไม่มัน
เหรอมันโอ้ถ้ามันในทีเด็ดเลย เนื้อสไลด์เพียวๆ น่าจะเป็นกระดูกอ่อน
ไม่รู้อ่ะเหรอ
กระดูกอ่อน
ไม่มองเหมือนมันเลยอะ
เนื้อมันหอมอยู่แล้วแล้วมันหอมแบบกลิ่นไหม้ของเตาถึงควันก็แบบ ถ่าน หอม ขอจิ้มพระเอกของเรา เกลือพริกไทยน้ำมันงา แต่เบาๆก็พอ เชียกลิ่นมันแบบเรียกมิติของกลิ่น กินอะไรพวกนี้ก็กิมจิตัดเลี่ยนซะหน่อย จะต่างกับร้านอื่นๆยังไง ตอนนี้ออกเปรี้ยว เผ็ดแล้วก็หวานกลมกล่อมเล็กๆจะเป็นเปรี้ยวแบบทำหนังตากระตุกได้เลย อร่อยดี แต่ละร้านปิ้งย่างที่เราที่มาทีนี้คือ กระทะยังไม่ซ้ำกันเลยนะถือว่าเป็นมิติใหม่ในการกิน
นี่รู้อีกแบบนึงยังไม่เจอ
เราขาด
เป็นถาด
กระทะถาดรู ข้างๆขอบชีสขอบไข่ เวลากินกับผักอ่ะให้จิ้มกับน้ำจิ้มพวกนี้มันจะได้อรรถรส ตามด้วยเครื่องเคียง แล้วแต่ชอบ มันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะในการกินแต่ใครจะกินแบบว่าเนื้อก่อนเราค่อยตามด้วยผักตามด้วยเครื่องเคียงนี่ก็ไม่ผิดกติกาหรอกมั้ง ตอนนี้มันเป็นแบบว่า เราอยากทำมานานแล้ว โอ้ หอมใบงามาก ตามด้วยรสชาติกิมจิที่ออกเปรี้ยวๆทุกอย่างผสมผสานกัน แล้วก็ตรงเนื้อผักกรอบๆแล้วก็กลิ่นใบงามหอม มันเป็นมิติ พอรสชาติมันรวมกันมันเราคิดว่ามันคล้ายๆแบบพวก เวลากินพะโล้ที่มันจะมีกลิ่นหลายมิติมีกลิ่นเครื่องเทศนู่นนี่นั่น อร่อย อันนี้เนื้อซี่โครงเนาะ ลักษณะหน้าตาจะแตกต่างกับร้านเมื่อเช้า นุ่มเหนียวเคี้ยวมัน หอมเบาๆแต่ถามว่า ชอบร้านไหนมากกว่าระหว่างสองร้านเรา ชอบร้านนู้นมากกว่าด้วยความที่ว่าร้านนั้นอาจจะเป็นร้านเฉพาะทางที่เป็นแบบว่ามาทางซี่โครงโดยตรงอะ รู้สึกว่าเนื้อร้านนั้นนุ่มกว่าอร่อยกว่าหอมกว่าแต่เครื่องเคียงไม่หนีกันเท่าไหร่ ถือว่าโอเค เอาคำอย่างที่เราใช้กันบ่อยๆ ใช้แบบมาทุกวันเลยที่ผ่านมาที่นี่จนโดนไก่ไก่บ่น <laughs> ก็คือคำว่าขอบคุณครับ เป็นคำว่าคัมซามิดา ผู้ชายพูดต้องเสียงต่ำเลยนะเดี๋ยวไม่เหมือนพระเอกเกาหลีต่อไปเป็นคำว่าอิ่ม อิ่มศาสตร์ จะเป็นคำว่า
แบบุลอย เร็วไปใช่ไหม
<laughs> เร็วไปนิดนึง
แบบุลอย
แบบุลลอยให้ accent ออกต้องมีลิ้น แบบุลลอย อร่อยจุงเบย
맛있어요.
ผักชีซอยออก
ไม่ 맛있어요
มาจิซอยออก
อร่อย
อร่อยจุงเบยมาจิซอยออก
หิว
หิว
แบโกพา แบโกพา
แบบพกพาใช่ป่าวะ
วิบัติหมด แบโกพา
แบบโอป้า
แบโกพา
อ๋อแบโกพา
เออสำเนียงมา
แบโกพอ พอเหอะเหนื่อยหน้าเนี่ยแหละ มาถึงกันแล้วครับกับร้าน 55 คุณ55แห่ง Running Man โอเคนี่จะลองนะฮะ ใจจดใจจ่อรอแบบ